สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บอนหมอลำเพชรลำเพลินกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่มาในค่ำคืนนี้ช่วงนี้นะครับผมร่วมกันทำบุญสุนทานด้วยพี่น้องเด้อเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและเอฟซี หมอลำเพชรลำเพลินที่รักสู้กูสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดขณะนี้เวลาประมาณสามทุ่มครับ โดยประมาณครับ มาพบกับแอดมินคนสวยครับ น้อง หนูนาพาโชคครับ
แล้วค่อยมาปูสาปูเสือปูกระดาษ
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
มาขนาดไม่แต่งหน้าสวยขนาดไม่แต่งหน้าสวยขนาดไหนครับ
นอนนางด้านหน้าเวทีนะครับผมเอาความมวลความซื่นบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับเงินที่พี่น้องซื้อความมวลความซื่นขันมวลบ่แพงเนาะเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านจกออกไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกาสิเขาวัดเขาว่าบ้านเฮาเขาวัดบ้านดอน
จะช่วยครับพี่น้องครับ เมื่อไหร่มาเบิง บัตรราคาร้อยบาทไป คนหลายนะครับอยู่วันนี้ลาดเพลินเราอยู่ อ่า วัด หันทรายตำบลหันทรายอำเภอ อ่าอรัญประเทศจังหวัด สระแก้วนะพี่น้องครับ
อ่าบ้านหันไส้นี่แหละพี่น้องเพื่อที่จะมาบำรุงบำรุงนะครับผมพระพุทธศาสนาปีหน้าลูกหลานก็จะเสด็จกลับมาอีกขันว่าอ่าพี่น้องซอยการเทศบุญศูนย์ท่านได้หลาย
มา คนหลายครับ ตอนนี้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีกำลัง check sound อยู่ครับพี่น้องครับ กำลัง check sound อยู่นะพี่น้องเด้อครับพี่น้องอ่า เบิ้งคนครับพี่น้องครับ ปวดหัก
ด้านโน้นก็ยังมีสอยดาวนะครับ ผมสอยดาวน้ำกันนะพี่น้องเด้อโชคไงเมื่อกี้นี่ทีมงานตลกเข้านะครับผมอ่านั่นคือสร้างน้อยร้อยสี่สิบโลแล้วก็โชคดีครับไปยกได้จักรยานขั้นหนึ่งผู้นี้อ่าคันพี่น้องด้านหน้าเวทีผู้ใดอยากได้นะครับผมจักรยานหรือว่าจะเป็นรางวัลใหญ่ๆกับไปโอ้เบิร์ดเราบอกว่านี่บ่ได้บ่ได้เนี่ย
นะ ตามมาเบิ้งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับ แม่ปอน
โอ้จักรยานเบิดกับว่าไม่ยังครับเอาหมอหุงเขาเอาแนวอื่นก็ได้ได้อีกคือเก่าเฮ็ดบุญไปนั่นะครับผมรุ่นชิงโชคของรางวัลไปพร้อมนะครับ
ตอนนี้ทุกระบบกระพร้อม จะ
หมอลำเพชรลำเพลินเฮากระซ้ำว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องสระแก้วความรู้สึกว่านะครับจะได้ทานอุปการะคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับป้าลูกเลยพี่น้องและหวังว่าจะครองใจทุกท่านแฟนเพลงในปีต่อๆไปแบบนี้อีกครั้งนะครับ
ทำการแสดงแล้วแต่ว่ารอ รอครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังรอ ผู้ใหญ่มาเปิดงานครับพี่น้องครับกำลังเดินทางมาอยู่ครับ ตอนนี้ให้โค้ชโซเข้าคุยครับ พี่น้องไปสกอนเนาะดูตัวกับท้ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิออกไปท้ายทอดเบื้องหน้าเวทีครับเบิ่งคนเบิ่งการต้งการเต้น ตามสไตล์ลุงตู่เฮ็ดคลิป
ช่วงนี้พี่น้องกับฟังเสียงไปสักก่อน
เรียวคือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้เมื่อนี้ป้าหน่อยไปสามรอบว่าสิหมานตู้เย็นหมานโทรศัพท์หมานจักรยานบ่หมานเลยไปครับพี่น้องครับ
ครับผมช่วงนี้ครับผมขออนุญาตนะครับผมส่งมอบหน้าที่ให้กับอีกทีมผู้บริหารนะครับจบสามผลงานก่อนนะพี่น้องเด้อสามผลงาน
สามรอบ <laughs> เบิ่งกันดูครับ สอบถามตรงนั้นสวัสดีครับป้าหน่อยสวัสดีครับ วันนี้ไปจกสลากกี่รอบวันนี้
สาม
ก่อนเพลงขอกราบเรียนเชิญ
สามรอบได้อะไร
นะ
คณะกรรมการครับพ่อบ้านประธานเมืองขึ้นกล่าวเปิด
เป้าหมายอยากได้อะไรเป้าหมาย
จักรยาน
งานบนเวทีเพื่อเป็นเกียรติให้กับลูก
อยากได้จักรยานเอาไปให้ใคร
เอาสองคนก็ต้องสองคันสิ
หลานก่อนจะเริ่มทำการแสดงครับ
บ่
ช่วงนี้นะครับส่งมอบหน้าที่ให้กับทีมผู้บริหารเรานะครับสามผลงานเพลงจบแล้วกราบเรียนเชิญคณะกรรมการและผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองทุกท่านนะครับ
เออได้ไปสามอย่างได้แค่นี้บ่เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ พี่น้อง จุดแรกจุดสองจุดสามครับพี่น้องครับ ร่วมทำบุญครับบ่ได้หยังครับบ่เป็นหยังครับร่วมทำบุญสามร้อยคะแนนครับพี่น้องครับ
ให้หนูเหรอสามร้อย
ใจบุญได้กุศลกันครับผม จวดจ้าดครับมาตามมาเบิ่งครับพี่น้องครับกับบรรยากาศน้องๆแดนเซอร์ตอนนี้ก็แต่งเนื้อแต่งตัวพร้อมหมดแล้ว โอ้ยลูกสาวไผน้อลูกสาวลูกสาวน้อยข้างไหนน้อยหนูชื่ออะไรหนูครับผมอนุชา
น้ำชา
น้ำชากาแฟครับพี่น้องน้องน้ำชาหนูน้องข้าวหอมอันนี้น้องน้ำชาไปน่ารักครับพี่น้องครับแดนเซอร์สาวตัวน้อยๆครับพี่น้อง เอาโอเคระบบไฟโอเคครับ ทางนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นน้องเนเนตเนเนตเนเน่เนเน่ ฝั่งนี้ ตรวจอันนี้เตรียมพร้อมจะขึ้น เอา รอบรอบดึกที่ว่าวันนั้นที่เขาสัมภาษณ์เป็นอะไรนะเป็นเป็นนางเอกอะไรชื่ออะไรนะ
มณีรัตนาค่ะ
ชื่อมณีรัตนาบอกโอ้แปลงร่างครับงามพี่น้องครับชุดแดงแรงฤทธิ์ครับพี่น้องครับ จวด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 ทางนี้เป็นอะไรน้องอะไรเนี่ย
เช็คสามสี่ห้า
ป้าแกงนี้ก็มีแต่คนสวยๆนะวะ ใครแต่งหน้าให้หนู ใครแต่งหน้าให้ แต่งเองป้าก็แต่งหน้าสวยเป็นคนสวยๆมาจวด แดนเซอร์พี่น้องครับ อ้าวซ้อมไปซ้อมยาวไปพี่น้องครับ คนตอนนี้กำลังทยอยเริ่มเข้ามาหลายแล้วพี่น้องครับกำลังทยอยเริ่มเข้ามาหลายแล้วป้า บ่แม่นงานฟรีนะพี่น้องบัตรอร่อยนะพี่น้องครับบ่แม่นงานฟรีนะบัตรอร่อยครับป้า ในรอบหลายปีครับ ปกติแล้วเนี่ย อันอันว่างานเก็บบัตรนี่
ก้มกราบวันทาทุกเกียรติบูชาขอบารม
สิบ่ค่อยมีคนครับแต่นี่ป้าคน ขนาดปีระมาณสามทุ่ม
กราบลงสาที่คุ้มความดี
คนกำลังทยอยเข้ามาหลายครับพี่น้องครับจวดครับ
คุณคุ้มครองช่วยดล บันดาลให้สุขสดใสคนไฟทัดพองเล่นดูชื่อเสียงดังกองไม่เป็นสองเรือเป็นรองใครจากตกลมนำน้ำโขงอยากขัดสดดิ้นรนเรื่อยมา ลำบากเรื่องนาขอปัญญาโลกขอภาษา พิทูลเพชรลำเพลินพระในจรจากบ้านมาไกลวันนี้พ่อยกหัวใจให้หนุ่มเมืองศรีนา จงเจริญ
เบิ้งสเตปไฟเบิ้งสเตปไฟพี่น้องครับสเตปไฟเบียด จวดว่า
โอ้ยนอนะนี่จะมามาให้มานะพันหน้ามาเสียงมาให้เสียงถือไม่ไปของลำบนเอาแพงยามเนี่ยแข่งไปแดงทางโตโตละกันนะเพียง
ลูกสาวไปเนาะลูกสาวไปครับพี่น้องครับ
แข่ง แม่ละบางจะไว้วังมาคอย
เบิ้งเอาครับพี่น้องลูกสาวไป
คงหักไว้บารมีก็ถึงยังสูงก็เสาว่าพระเจ้าอยู่ทรงสมหวังให้ดวงดังเพื่อนติดติดตามนำเออ อันเชิญพระองค์ทรงฤทธีสถิตมิ่งเมืองน้องคายถูกเทียนมาลัยลูกคนควายจะได้แจเจือนองค์หลักพ่อยังประเสริฐสุดประเลือดพ่อยังเหลือ
เจอครับพี่น้องครับ
ความดีทั่วสีคู่เมืองน้ำกระเดื่องดังไกลไม่เบาองค์หลวงพ่อก็ใส่วัดผู้ชัยไกลไกลเขาเลือเกินเป็นที่ยึดถือสุดลงใจสองหลักไทยลาวรุ่งเรืองเรื่องความภูมิเมืองไทยไม่เคยโศกเศร้าวันนี้ถึงที่วัดเจ้าด้วยลำทาง ลูกสาวด้วย
ขอส่งคนหล่อพี่อุเทนครับ
โอ้ยนอดาความพี่ตั้งใจอย่างนี้ความมีดูบุญพลาพดินอยู่สู้คำเดืออยากให้เกิดเกียรติซอยโ
ดูคือสวยสิดู ยอด มาครับ สวยสวยเลย
ดวงใจเอ๋ย ที่พักดัง ถ้า ใจนั้น ถ้าติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พัง แท้ ตั้งใจดี ทีนี้จะลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขานะ
อะไรที่บอก
รักมันลืมเขา เลือดร้อนมา มือชายหน้าคิดไม่ได้โดยดีเอวัน
มีเรื่องเดียวหัวใจของคนงามแล้วสมตกเมื่อลูกเก่งวัดวิ่งเล่นหาป่ามามามันยังสามสันมวยก็มักยังกระต้องกามาสวงมาสักจ่อยเรื่องแม่มาเดี๋ยวนี้คนนั้นอื่นก็มันเริ่มบ่ได้ที่มาก็อยาก
โปรดให้ความเมตตา อย่ารักมา ระวังของเธอ จำสวง ไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี
ยิ้มหน่อยนะเธอจ๋ายิ้มหน่อยนะอย่ารีบกลับตัดอะไรไม่ดี เจ้าแก้วที่ประดับชีวิต หากเธอนี้มันเราไม่มีชีวัน
มาวันมาอ่อยมาอ่อนมาวันขอกันได้ไหมมาปวดใจคิดถึงเจ้า ไปหัวหัวพี่บ่เอิญจำว่าวันละละวันแดงกินปวดแห้งของคนหัวพี่เสียงฝากพี่คนเจ้าให้ได้ แต่ตั้งหัวใจ คิดถึงน้อง
อ่าคนหลายครั้งนะครับเอา โอเคพี่น้องสำหรับที่นี้ฝากพี่ฝากน้องนะครับสามตุ้มครับ จวดจวดนะครับสามตุ้มครับตอนนี้ก็รอคณะกรรมการเปิดงานนะครับจวดใจรู้ตัวพี่น้องครับโอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับ